เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางรัชดา วิลามาศ ครูโรงเรียนเลยคำหารวารินชำราบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสวทโอเบกอวอร์ด ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ และขอประสบการณ์ในการนำเสนอผลงาน โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ
จากการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน ยึดหลักการครองตน ครองคน และครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานมีคุณภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน และผู้เรียนเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การปฏิบัติงานและนำไปพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และมุ่งเน้นตามวิสัยทัศน์พันธกิจของสถานศึกษา สาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มุ่งเน้นจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ตามศักยภาพ และส่งเสริมการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนงานประดิษฐ์ กระบวนการจัดการเรียนรู้เน้นการฝึกปฏิบัติ ส่งผลให้ผู้เรียนไม่ได้ศึกษาเนื้อหา ไม่สามารถอธิบายหรือบอกขั้นตอนในการทำงานได้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย จากปัญหาดังกล่าว ผู้สอนจึงพยายามพัฒนาสื่อและปรับเปลี่ยนการสอน สร้างการมีส่วนร่วมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยสื่อประเภทชุดการสอน ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้านเนื้อหาและกระบวนการให้ได้ผลดี และผู้เรียนเรียนรู้เป็นรายบุคคล ผู้สอนจึงพัฒนาชุดการสอนรายวิชางานประดิษฐ์เพื่ออาชีพจำนวน 6 เล่ม เพื่อช่วยให้ครูผู้สอนมีสื่อการสอน ที่จะเสริมสร้างประสิทธิภาพการเรียนการสอนให้บรรลุจุดมุ่งหมาย ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องและบรรลุจุดมุ่งหมายของหลักสูตรต่อไป องค์ประกอบที่ 1 คุณภาพ ข้าพเจ้าพัฒนาผู้เรียนโดยใช้ชุดการสอนรายวิชางานประดิษฐ์เพื่ออาชีพ เรื่องงานประดิษฐ์ผ้าประดับตกแต่ง โดยมีเป้าหมายที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รูปแบบนวัตกรรมมีความถูกต้องครบถ้วน มีความสอดคล้องกับความรู้ความสามารถและการปฏิบัติหน้าที่ เป้าหมายของนวัตกรรมมีความสอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการพัฒนา มีความสมบูรณ์ในเนื้อหาสาระ ถูกต้องตามหลักวิชาการ มีกระบวนการพัฒนาเนื้อหาสาระ ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมถูกต้องตามหลักวิชาการ โดยผ่านการตรวจสอบความถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญ องค์ประกอบที่ 2 คุณประโยชน์ นักเรียนที่เรียนโดยใช้ชุดการสอน มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหางานประดิษฐ์ผ้าประดับตกแต่งมากขึ้น และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ในการเรียนรู้ได้ตามสถานการณ์ ผลงานของผู้เรียนได้นำเสนอในรูปแบบของการประดับตกแต่งสถานที่ในกิจกรรมต่างๆ ทั้งในสถานศึกษาและในชุมชน จึงเป็นการเปิดโอกาสให้เป็นการส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนที่มีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย องค์ประกอบที่ 3 ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ชุดการสอนสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และนักเรียนมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ด้วยตนเอง จุดเด่นของนวัตกรรม เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชุมชน ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น หรือการบริการสังคม ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการเรียน เห็นคุณค่าของตนเอง ส่งผลให้นักเรียนตั้งใจเรียน หรือทำกิจกรรมในรายวิชาอื่น ๆ ได้ดีขึ้นด้วย องค์ประกอบที่ 1 ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์คิดเป็น100%ผู้เรียนมีผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์ที่กำหนดในระดับดีคิดเป็น80%ผู้เรียนมีการนำเสนอผลงาน จัดแสดง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการจัดสถานที่ในวันสำคัญต่างๆ ในสถานศึกษา เช่น การประชุมผู้ปกครอง การประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทาน ผู้เรียนสามารถประยุกต์ความรู้คุณธรรม ตามแนวพระราชดำริ โดยใช้โครงงานเป็นฐานในการเรียนรู้ แก้ไขปัญหา ตลอดจนใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิต เข้าร่วมการประกวดแข่งขัน และได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ รางวัลเหรียญทองโครงงานอาชีพ รางวัลเหรียญทองงานจักสานไม้ไผ่ รางวัลเหรียญทองงานประดิษฐ์ดอกไม้ใบตองพานบายศรีสู่ขวัญ รางวัลเหรียญทองงานประดิษฐ์เครื่องใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น รางวัลเหรียญทองการแข่งขันพานบายศรีโบราณ3ชั้น รางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันการจัดดอกไม้สไตล์อีสาน รางวัลชนะเลิศการแข่งขันประดิษฐ์ดอกไม้จากวัสดุในท้องถิ่น องค์ประกอบที่ 2 ผลการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความมุ่งมั่น รับผิดชอบ และมีประสิทธิภาพ เช่น คณะกรรมการบริหารโรงเรียน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เลขานุการงานโรงเรียนมาตรฐานสากล ปฏิบัติหน้าที่วิทยากรการอบรมหลักสูตรเพื่อการมีงานทำ รายวิชาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรฐานสมรรถนะงานประดิษฐ์ใบตอง งานประดิษฐ์มาลัยและจัดดอกไม้ มีการพัฒนาตนเองพัฒนาวิชาชีพ โดยเข้าร่วมอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน ในด้านหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงานผลงานที่เป็นเลิศ ข้าพเจ้าได้นำองค์ความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนแบบองค์รวม เป็นต้นแบบ เผยแพร่ขยายผล แก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน และนวัตกรรมทางการเรียนการสอน ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ รางวัลเหรียญทองโครงงานอาชีพ งานจักสานไม้ไผ่ งานประดิษฐ์ดอกไม้ใบตองพานบายศรีสู่ขวัญ งานประดิษฐ์เครื่องใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นในระดับชาติ รางวัลบุคลากรดีเด่น เนื่องในวันครูพุทธศักราช 2564 ครูดีในดวงใจระดับสถานศึกษา ครูผู้จัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีดีเด่นในกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ครูผู้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ดีเด่นปีการศึกษา 2563 และ 2564 ครูผู้สอนดีเด่นด้านการบูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้ SMT บุคลากรดีเด่นเนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช 2565 ครูที่มีผลงานในการยกระดับผลสำเร็จทางการเรียนปีการศึกษา 2564 และครูที่ปรึกษาดีเด่นปีการศึกษา 2563
สุดท้ายนี้ดิฉันได้รายงานผลการปฏิบัติงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดได้ครบถ้วน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสจากคณะกรรมการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เป็นเกียรติประวัติในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพครูต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ